ศยานที่ยอดเยี่ยมที่สุด วันนี้เรามาพูดถึงเครื่องบินรบขั้นสูง SU57 ซึ่งเป็นหนึ่งในนวัตกรรมด้านการบินที่น่าทึ่งที่สุดในปี 2025 เตรียมตัวให้พร้อมที่จะสำรวจรายละเอียดและคุณสมบัติอันล้ำสมัยที่ทำให้ SU57 เป็นที่จับตามองของคนทั่วโลก SU57 เป็นเครื่องบินรบเจเนอเรชันที่ 5 จากรัสเซียที่ออกแบบมาเพื่อการรบในทุกรูปแบบ โดดเด่นด้วยดีไซน์ล้ำยุคที่ช่วยลดการตรวจจับของเรดาร์และการบินด้วยความเร็วเหนือเสียงที่น่าทึ่ง สำหรับปี 2025 มีการปรับปรุงที่สำคัญเช่นการอัปเกรดระบบอาวุธและระบบควบคุมการบิน รวมถึงการเพิ่มประสิทธิภาพในด้านความประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงและการบำรุงรักษาที่ง่ายยิ่งขึ้น SU57 มาพร้อมเครื่องยนต์ Saturn Idalie 30 ที่ให้กำลังการบินสูงสุดทำให้เครื่องบินสามารถบินได้ด้วยความเร็วสูงสุดที่ 2,600 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และระยะบินที่ไกลกว่า 3,500 กิโลเมตร ระบบเกียร์และการควบคุมแบบอัตโนมัติช่วยให้การขับเคลื่อนมีประสิทธิภาพสูงสุด นอกจากนี้ยังมีอัตราการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงที่ลดลงทำให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากยิ่งขึ้น ภายใน SU57 มีความทันสมัยด้วยห้องนักบินดิจิทัลที่ใช้งานง่าย พร้อมหน้าจอสัมผัสและระบบ AI ที่ช่วยเพิ่มความสะดวกสบายและความแม่นยำในภารกิจต่างๆ การออกแบบยังเน้นความกว้างขวางของพื้นที่เก็บสัมภาระ เพื่อรองรับภารกิจที่หลากหลายและยืดหยุ่น ด้านระบบความบันเทิงและการเชื่อมต่อ SU57 มีระบบการสื่อสารที่ทันสมัยที่สุด ช่วยให้การปฏิบัติงานร่วมกับอากาศยานและหน่วยภาคพื้นดินเป็นไปอย่างไร้รอยต่อ พร้อมระบบรักษาความปลอดภัยขั้นสูง เช่นระบบตรวจจับภัยคุกคามอัตโนมัติและการตอบโต้ด้วย AI ที่พัฒนาขึ้นใหม่ สรุปแล้ว SU57 ไม่ใช่เพียงแค่เครื่องบินรบแต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความล้ำหน้าในด้านเทคโนโลยีการบินในศตวรรษที่ 21 หากคุณต้องการทราบข้อมูลเพิ่มเติม หรือมีคำถามใดๆ อย่าลืมกดติดตาม AutoPulse และฝากคอมเมนต์ไว้ด้านล่างแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ